สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Birdgaming Channel ในเกมของ Home Sweet Home นะฮะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปชั้นสี่นะครับท่านผู้ชม แต่ลิฟต์มันไม่ยอมเปิดให้เรา ลิฟต์ค้างเลยวะเนี่ย โอ้เอ้ยช่วยจะไป ไม่รู้อ่ะเดินเข้ามุมก่อน <laughs> อะไรงวดนี้ออกสามสามอ่ะทุกคนเฮ้ยทุกคนงวดนี้ออกสามสามนะอย่าลืม โอ้โห มึงจะออกมาตรงนี้ไหมเนี่ย เราชอบลุ้นในห้องน้ำฮะ ไปไม่ได้ด้วย อ๋อ แสดงว่ามัน นี่ไงเชือก เดี๋ยวตัดเชือกให้ไหม เสียง เสียงเชือกยังห้อยโหนอยู่เลย สวัสดี มีใครอยู่ไหม นะ นะ จะโผล่มาตรงนี้นะ อะไรอะ เหล็กพัง ใครมันแงะขโมยของตั้งหนาวะ ตู้พังบ่อยจริงๆเลยเหล็กตรงนี้ ขยันแงะจังเลย มีอะไรในตู้อ่ะ โอ้ เดี๋ยวเลือดตรงนี้มาก <laughs> วิ่งไปก่อน อะไรก็ช่างวิ่งไปก่อน เราเก็บกระดาษนี้ไม่ได้เนี่ยวะ เข้าใจ มันเราเก็บไม่ได้ เนี่ยปกติอะถ้ามันเก็บได้มันจะขึ้นเส้นขาวๆไง นี่มันไม่ยอมขึ้นเส้นขาวให้เราอะ ไปขนาดนี้ยังเก็บไม่ได้ยังไม่ขึ้นให้เราเลย มันอ่านว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกเลย ก็มันเก็บไม่ได้คุณเธอ เฮ้ย มันเก็บไม่ได้แล้วเรื่องมันจะเดินยังไงวะเนี่ย ฮะ แจก็ใช้ไปแล้ว ยานักศึกษาเหลืออีกสี่ครั้งเหรอเนี่ยเจนต้องเจออีก เจออีกสี่รอบ ที่นี่ มันเก็บไม่ได้อ่ะ ห่างก็แล้วเดินแยกก็แล้ว สะบัดซ้ายขวาก็แล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วเรื่องมันจะเดินยังไงเนี่ย เกมติดบั๊กอ่ะ เก็บ ที่เรื่องมันจะเดินยังไงเดินได้ป่ะไม่รู้ อะไรเปิดข้างในข้างนอกก็ไม่ได้ ไปไหนต่อล่ะทีนี้ ชั้น สี่ก็ชั้นนี้ชั้นสามไปแล้วมันก็ลงชั้นสองคืน นานเนาะ อ๋อ ฮะ เฮ้ย เกมติดบั๊กเหรอ เกมติดบั๊กใช่ไหมอ่ะ เกมติดบั๊กใช่ไหม เอ้ย อ่าเห็นไหมเกมติดบั๊กเออ เกมติดบั๊กแหละ เหลืออีกหนึ่งเหรอใช่ไหม มาสักกลัวเลย ไม่กลัว ตัวหลบหรอกกลัวไอ้ ห้องนี้เรามายังวะมาแล้วไม่ใช่เหรอดับไปแล้วนี่ห้องนี้ ห้องนี้เออ เนี่ยมีห้องเนี่ยที่เปิดไม่ได้ จะเปิดยังไงวะ ไม่ไม่คิดจะวาดทำมันตรงธรรมชาติอะไรเลยเหรอ มาวาดอะไรแต่รูปอย่างนี้เนี่ย ห้องด้านข้างห้องอะไรห้องน้ำ ให้เราไปไหนเว้ย ล็อกอีก ไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย นี่ก็มาแล้วไง เออห้องนี้ก็ทำไปแล้วนี่ ในห้องเนี้ยเอาห้องบนน่ะที่เปิดไม่ได้ นี่เป็นฟรีสไตล์เลย ประตูเปิดไม่ได้แล้วจะไปยังไง อืม วะ ไอ้หัวกลางนี่มันคืออะไรกัน อ้าวเปิดได้แล้วนี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยขยะ เอาซะผวาเลย เหลืออยู่สองห้องที่เปิดประตูไม่ได้ เพราะอะไรเพราะอะไร ลิฟต์ก็ขึ้นไปครบแล้ว ดูทางขวานี่ ห้องนี้ไหน เดี๋ยว เข้าแล้ว ประตูเปิดไม่ได้ไงสองประตูนั่นน่ะ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ประตูนี้ ประตูนี้เราเปิดได้ไหมเนี่ย เนี่ยประตูเนี่ยมันเปิดไม่ได้อะ เราไปขาดตกกุญแจตรงไหนหรือเปล่าวะ ห้องสุดท้าย ถ้าไม่ใช่วาร์ปมันก็ต้องเป็นชั้นบันไดแล้วแหละงั้นนะเอ้ยชั้นลิฟต์แล้วแหละ เปิดห้องไหนไม่ได้แล้วนะ เดินจนทั่วแล้ว ไม่ใช่โคนันไม่ต้องมาไล่ทีละชั้นสองชั้นสามชั้นเนี่ยโอ้ ไขปริศนาอย่างกับอะไรโอ้ ชั้นสามถึงแล้วค่ะ กุญแจอยู่ที่ตัวนักศึกษาเปล่าวะ แล้วก็ดับเทียนไปแล้ว ความกระจายเสียง ห้องกระจายเสียง ได้ หรือว่ามันต้องเก็บไอ้กระดาษนั้นให้ได้วะถึงจะปลดล็อก แต่มันเก็บไม่ได้อ่ะให้ทำไงวะ มีห้องให้เข้าแล้วเนี่ย อยากจะตัดเชือกแล้วเกิน มีอะไรให้แล้วเนี่ย อืม เดินทั่ว เดินทั่วแล้วเนี่ย ทางโน้นก็ไปแล้ว ชั้นสี่ถึงแล้วค่ะ เชื่อดิ มันต้องให้เก็บกระดาษนั่นน่ะแหละ แต่มันเก็บไม่ได้ เนี่ย โอ้โห โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ